สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ หลังจากปรับปรุงระบบในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ก็เพิ่ม Superior Mate คนใหม่มานะครับ มาดูพร้อมกันเลยนะครับ
You won't find a sailor like me anywhere.
อ่าน้องสีนา ลินดา <laughs> โอ้ น่ารัก เป็นแม่ค้าขายน้ำหอมเนาะอืม ดูถือของพลุงพลังเลย สารพัดพืชผักสวนครัวผลไม้ <laughs> ก็ความสามารถของน้องเขาพูดภาษาจาวานะครับเลเวลห้าภาษามาเลเลเวลสองนะครับดูประวัติสักเล็กน้อยอืมเธอเป็นลูกสาวคนเล็กของหัวหน้าหมู่บ้านนะครับหัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่าอะไรเนี่ยคูเมลัมแห่งอินโดนีเซียชนเผ่าคูเมลัมก็ทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างเกาะใกล้เคียงเออทางอินโดนีเซียแล้วก็เกาะแก่งเยอะแยะมากมายนะเป็นร้อยร้อยเกาะเลย และก็เป็นชนเผ่าที่มีส่วนในการแลกเปลี่ยนสินค้าและมีการทำพิธีบรรลุนิติภาวะของพวกเขา แล้วก็เกี่ยวข้องกับการค้นหาสิ่งของลึกลับที่ชนเผ่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ด้วยความทะเยอทะยานที่อยากจะทำให้พ่อของเธอและชนเผ่าประหลาดใจ ชินาลินดาก็จึงออกเดินทางผจญภัยในทะเล เพื่อรับพิธีบรรลุนิติภาวะของเธอ ไอ้น่าสนใจจังเลย อืมมาดูเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถในการยิงปืนใหญ่เลเวลหนึ่งอ่านี่ก็คือเพิ่มจำนวนสินค้าประเภทน้ำหอมนะครับ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเวลาซื้อสินค้าประเภทน้ำหอมก็จะได้ลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ discount อ่าแล้วก็ประเภทสินค้าประเภทเอ่อ spice ก็คือเครื่องเทศ เพิ่มจำนวนสินค้าเครื่องเทศ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อืมสองอย่างเลยนะอ่าอย่างที่สามอ่าเครื่องเทศเหมือนกัน เพิ่มจำนวนเครื่องเทศเวลาซื้อนะ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขายเครื่องเทศได้ราคาดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ skill ช่วยในการป้องกันนะครับก็คือ negate ความเสียหาย สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นจาก Melee Attack มีโอกาสป้องกันการถูกโจมตีด้วยดาบนะครับ อ่านี้เลเวล เก้าสิบ เลยนะ เมื่อขายสินค้าพวกน้ำหอม perfume จะได้ราคาดีขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า skill ด้านผจญภัย ด้านดีเลย เพิ่มชื่อเสียง ให้กับการรายงานการสำรวจขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อืม ยุทธนาวี สี่ skill level หนึ่งนะครับ สอง turn นี่โดนเป็นกลุ่มนะ ขึ้นวงสี สีน้ำเงิน อ่า แล้วก็ skill ด้านการฟันดาบนะครับ melee damage ladder level สอง ก็มีอำนาจการโจมตีมากกว่าเลเวลหนึ่งนะครับ เลเวล ห้าสิบ ค้าขายถึงจะได้ สู้กันตัวต่อตัวก็มี Absolute Counter Attack เออ กลับมาดูน้องใหม่ สิ
You won't find a sailor like me anywhere.
อ่า เสียงน้องยังเหมือนเดิมนะครับ อ่า มาโชว์ตัวโชว์ตัวให้เห็นภาพเลยนะ <laughs> อ่า มีปุ่มนี้ด้วย อืม ดีดีดี โอเคครับ ก็ น่าสนใจนะครับ ถ้าเอาไปใช้กับ สายค้าขายพวกเครื่องหอมพวกเครื่องเทศนะครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็จะมารีวิวนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ